แฮ่สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเก๋เช่นเคยนะครับกับ Channel ตามสันดานนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมา รีวิวเครื่องขุดแล้วกันเพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้อัพคลิปคลิปนะครับเพราะว่าผมเอาเครื่องคอมผมเนี่ยไปขุดหมดแล้วเรียบร้อยนะครับผม มา เดือนนี้เป็นเดือนมกรานะครับมาดูกันดีกว่าว่าถ้าขุดตอนนี้จะคุ้มไหม แต่เอาจริงๆอ่ะมันก็มีความเสี่ยงกันนะเพราะว่ามันเป็นการเลือกลงทุนนะครับว่าเพราะว่าในการขุดเนี่ยที่ผมใช้การ์ดจอผมขุดเนี่ยเป็นการขุดเหรียญ Ethereum นะครับก็แล้วแต่ว่าคุณจะขุดและรวมเหรียญทีเดียวเพื่อขายทีเดียวในเวลาที่แพงหรือว่าขุดแล้วก็ตัดจ่ายเลยก็คือโยนเข้า Binance หรือว่า Bitkub ก็ได้นะครับผมหรือ Exchange ต่างๆแล้วก็ค่อยขายทีเดียวก็ได้ถึงจะได้ตังค์ออกมานะครับผมก็อยู่ที่ว่าเหรียญจะแพงหรือถูกด้วยเพราะว่ามันจะมีค่า diff อีก อ่าค่า diff bomb เนี่ยแหละครับเขาบีบคือแรงขุดมันเยอะแล้ว ก็ไปดูช่องอื่นๆก็ได้พูดถึงนะไม่ไม่ไม่ต้องดูช่องผมเพราะผมก็มีความรู้ที่พอแบบ พื้นฐานไม่ได้รู้เยอะจนถึงขนาดนั้นนะครับผมก็จะบอกแล้วกันว่าที่ผมใช้เนี่ยหกแปดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ที สองตัว แล้วก็ห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ที ตัวเดียวผมเป็นเครื่องขุดขนาดเล็กอะไม่ได้ขนาดใหญ่ นะครับแต่ใช้การ์ดจอใหญ่เพื่อมันมีกำลังขุดที่เยอะกว่านะครับผมเดี๋ยวมาดูกันแล้วกันว่าตอนนี้เป็นเดือนมกราผมขุดได้กี่บาทนะครับต่อวัน เดี๋ยวมันจะตีออกมาเพราะว่าพูที่ผมใช้เป็นพู Ethermine ด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า อ๋อแล้วลืมบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือที่การ์ดจอแพงอะตอนนี้ไม่ใช่เพราะอะไรเลยก็เป็นเพราะการขุดเนี่ยแหละครับจริงๆแล้วเขาก็ดองของไว้ด้วย <laughs> มันเป็นความ บัลเอ้ยเขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นความ ชิป ปื๊ดๆของวงการเกมเมอร์จริงๆผมก็เป็นช่วงหนึ่งแหละที่ อ่าอยากเล่นเกมอ่ะซื้อการ์ดจอไปเล่นเกมด้วยอันนี้ขอนอกเรื่องหน่อย แล้วก็ได้มาในราคาที่แพงไงแล้วผมก็เลย เออลองดูหน่อยว่ามันมันมันดีตรงไหนวะเออแบบขุดอ่ะมันได้ตังค์ไงวะพอเสร็จแล้วผมขุดไปขุดมาเออมันได้จริง <laughs> มาพอมันได้ปุ๊บก็เลยหลวมตัวไปไปขุดเลยขุดแล้วก็ไม่ได้ทำโกไม่ไม่ทำแล้วคงคลิปปุ๊บไม่ค่อยได้ทำแต่หลังจากเนี้ยจะต้องทำแล้วเพราะว่า นะเอาเอาให้ดูแล้วกันก็ว่ามันได้กี่บาทเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ก็นี่นะครับเป็นเครื่องขุดของผมนะครับ <laughs> จริงๆมันเป็นคอมแหละที่ผมเอาไว้แบบเล่นเกมอะไรอย่างนี้อ่าแล้วเสร็จแล้วเนี่ยผมก็เลยลองขุดดู ก็เป็นหกแปดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ที สองตัวนะครับเป็นล็อกเนี่ยจริงๆวางแบบนี้มันอันตรายนะพูดถึงอ่ะมันก็มีเสี่ยงที่จะไฟมงไฟไหม้อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวผมเข้าให้ดูแล้วกัน อาจจะสั่นหน่อยนะ มือสั่นหน่อย แป๊บ อันนี้ ก็ใช้เว็บ Ethermine นะครับเป็นพูขุดนะครับสองของผม ก็ นี่นะครับ ก็ที่ผม โอ้ยมีพัดลมเออลืมบอกไปต้องใช้พัดลมในการระบายอากาศด้วยเพราะว่ามันร้อนมากจริงๆร้อนร้อนจริงๆ นะครับอันนี้ก็คือการขุดในเดือนมกรา นะครับ มกราปีนี้แหละปีหกห้าเนี่ยแหละเนี่ยตอนเนี้ย ตกอยู่ที่ แปดจุดแปด ศูนย์ daily นะครับอ่าเนี่ย daily แปดจุดแปดศูนย์ daily ตอนนี้ผมขุดมารวมแล้วได้ประมาณเนี่ย สิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า ยู เอส ดี นะครับผมอันนี้ก็คือแรงขุดเป็น hash rate นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เนี่ย แล้วเรื่องของการขุดเนี่ยโอ้โหก็ต้องจูนด้วยนะครับจูนการ์ดจอด้วย โอ ซี อะครับการ์ดจอ ให้มันขุดได้แรงเนาะขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้คือแล้วมันก็มีค่า diff bomb อ่ะมันทำให้ขุดได้ยากขึ้นอ่ะเพราะว่าตอนนี้คนขุดก็เยอะเหมือนกัน เหมือนเราก็สู้กับแรงคนอื่นนะครับ เนี่ยแล้วโดยส่วนตัวผมเนี่ยที่ รู้สึกตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมเข้าวงการเนี่ยมาช้าเกินไป <laughs> มันก็เลยเหมือนให้ทำให้รู้สึกว่าเรา ขุดสู้แรงคนอื่นไม่ค่อยได้ครับเพราะว่าคนอื่นเขา เขาคุ้มทุนแล้วอ่ะเออเขานำไปก่อนและอย่างหนึ่งไออีตาที่ทำเหรียญ Ethereum เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันจะ เปลี่ยนไปใช้ Ethereum สองจุดศูนย์ ตั้งแต่เมื่อไหร่ทุกคนลองไปหาข้อมูลดูแล้วกันครับเพราะว่า มันเป็นข้อมูลอ่าของเหรียญคริปโตต้องศึกษาให้อย่างลึกซึ้งก่อนก่อนที่จะลงทุนด้วยเพราะผมว่าผมก็โดนไปหนักเหมือนกันนะครับในจุดๆนี้ ทุกอย่างมันมีความเสี่ยงอ่ะมัน ตอบไม่ได้หรอกว่าคุณจะคุ้มตอนไหน <laughs> ซึ่งผมตอนนี้ก็ยังไม่คุ้ม นะครับ แล้วเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันอันนี้ผมเอามาบอกให้ว่าว่าเป็นวิทยาทานเฉยๆนะครับผมว่า มันอยู่ที่เราเลือกลงทุนนะครับทุกๆอย่างนะครับทุกอย่างมีความเสี่ยงและการ์ดจอก็โคตรแพงในตอนนี้จริงๆเหนื่อย เอาเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันครับผมสวัสดีครับ